สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เพียงครับพระเยซูตรัสว่าเราเป็นความสว่างของโลก ผู้ใดที่ติดตามเราจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต คำคำนี้นะครับพี่น้องครับสะท้อนกับสิ่งที่เราเรียนเมื่อวานนี้นะครับสุภาษิตบทที่สองข้อสิบสาม ในขณะที่บางคนละทิ้งทางแห่งความชอบธรรมความเที่ยงธรรมความยุติธรรมและหันไปสู่ความมืดอย่างตั้งใจ คนที่ติดตามพระเยซูจะไม่เป็นอย่างนั้นครับ คนที่บอร์นอเกนบังเกิดใหม่จะไม่เป็นอย่างนั้นครับ ผู้ที่ตามพระเยซูผู้ที่ตามพระเยซูจะไม่เดินในความมืดอีกแน่นอน พระเยซูไม่เพียงแต่ให้แสงสว่างให้กับเราเท่านั้นแต่พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างนั่นเองครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ละทิ้งพระองค์เท่ากับหันหลังให้แสงสว่างหันหลังให้กับความรอด เลือกความมืด เลือกที่จะเข้าสู่ความมืดเลือกที่จะเข้าสู่การพิพากษาอย่างตั้งใจ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับด้วยเหตุนี้เราได้เรียนรู้บทเรียนว่า เราต้องไม่ประนีประนอมกับความบาปเล็กๆนะครับ ความบิดเบี้ยวเล็กๆน้อยๆ เพราะอะไรครับเพราะความบิดเบี้ยวเล็กๆน้อยๆนั้นคือการเริ่มผิดทิศครับ การเริ่มเบี่ยงเบนครับ ในสุดก็จะหลงทางอย่าไปประนีประนอมกับบาปเล็กๆนะครับคิดว่าไม่เป็นไร อย่าไปประนีประนอมอยู่กับความอธรรมนะครับคิดว่ามันเล็กๆน้อยๆเราก็ตกอยู่ในหลุมพรางที่ว่าคริสเตียนก็ดีนะ ทำบาปอะไร เดี๋ยวก็ไปแก้บาปได้อันนั้นไม่ใช่นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเองนั้นจะไม่ประนีประนอมกับบาปเล็กๆความบิดเบี้ยวเล็กๆบางครั้งนะครับ ในบางกรณีบางคนเนี่ยเขาก็เริ่มต้นจากการหันออกไปนิดเดียวครับ พอหันผิดทิศนิดเดียวนะครับค่อยๆเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย มันเดินออกไกลไปเรื่อยๆฉะนั้นการปล่อยให้บาปเล็กๆนะครับที่มีอยู่ในใจเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของความมืดบอดในที่สุด ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับ ประการต่อไปก็คือว่า เราต้องหมั่นที่จะ ตรวจสอบสำรวจวัดใจของเราวัดใจของเราด้วยพระคัมภีร์ ดูว่าเรามักจะตัดสินใจอยู่บนอะไร อยู่บนเหตุผลก็ดูดีนะครับอยู่บนความรู้สึกก็ดีน้อยมาหน่อย อย่าตัดสินใจจากความรู้สึกหรือเสียงคนรอบข้างนะครับ แต่ให้ตัดสินใจโดยเชื่อฟังพี่เลี้ยงเชื่อฟังพระคัมภีร์เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเชื่อฟังการทรงนำของพระองค์เชื่อฟังพระเจ้าเรียงลำดับขึ้นไปครับ เชื่อฟังพระเจ้าสูงสุด พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเปิดเผยสำแดงพระลักษณะของพระองค์ พระวจนะเปิดเผยพระลักษณะ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าพระเจ้าคิดยังไงเรื่องนู้นเรื่องนี้ แน่นอนครับส่วนใหญ่ที่สำคัญมีอยู่ในพระคัมภีร์ทั้งหมดครับ หลายครั้งเราตัดสินใจเราถามพระเจ้าเรื่องนี้ ดีไหมพระคัมภีร์ไม่เห็นมีเรื่อง เอ ไอ ไอ ที ไม่เห็นมีเรื่องอินเทอร์เน็ตเราจะตัดสินใจทำธุรกิจอินเทอร์เน็ตดีไหม พี่น้องครับผมอยากจะบอกว่า แม้ว่าในสมัยนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี เอ ไอ ไม่มีอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของ onsite ออนไลน์ทั้งหลายนะครับ แต่ในสมัยนั้นมีเรื่องเกี่ยวกับความโลภ คุณตัดสินใจอยู่บนความโลภหรือเปล่า คุณตัดสินใจว่าคุณอยากรวยตรงนี้เพื่อที่จะโลภเพราะโลภใช่ไหม นั่นคือ basic จริงๆครับของพื้นฐานจิตใจ ความคิดความรู้สึกอารมณ์ที่ประกอบไปเป็นการตัดสินใจ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจปลายทางอย่างไร ต้องกลับมาดูต้นทางครับ ว่าต้นทางนั้นคุณตัดสินใจด้วยท่าทีอะไร อย่าไปดูปลายน้ำเพราะปลายน้ำเนี่ยพระคัมภีร์ไม่มีพูดถึงปลายน้ำนะครับ ปลายน้ำในที่นี้ผมหมายถึงว่าปลายน้ำในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี หรือความก้าวหน้าวิชาการต่างๆที่พระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึง แต่พระคัมภีร์พูดถึงจิตใจและชีวิตครับ จิตใจและชีวิตคือเป็นจุดเริ่มต้น ความยำเกรงพระเจ้าเราตัดสินใจบนความยำเกรงพระเจ้าไหม นะครับ เวลาที่เรามีปัญหากัน เวลาที่เราตั้งใจเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่าง บนความยำเกรงพระเจ้าไหม ตัดสินบางสิ่งบางอย่าง เรื่องของความผิดก็ดี เรื่องของอะไรต่างๆก็ดี ตัดสินบนความยำเกรงพระเจ้าไหม ตัดสินบนผลประโยชน์ของคนอื่น มากกว่า หรือตัดสินบนผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่า พี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดไว้ ผมจึงมักจะบอกเสมอว่า ใครก็ตามที่อยากจะทำงานโบสถ์นะครับ สิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยต้องเรียนพระคัมภีร์เพื่อที่ฉันจะรู้จักตัวเอง เพื่อที่ฉันจะรู้จักพระเจ้า เพื่อที่จะรู้ว่าใครใหญ่กว่ากัน ระหว่างฉันกับพระเจ้า พี่น้องครับมันวัดใจตนเองด้วยพระคำครับนะตัดสินใจจากความรู้สึกอย่างเดียว หรือเสียงคนอย่างเดียว ใช้พระคำเป็นเข็มทิศ ประเด็นต่อไปก็คือว่าการกลับสู่ความเที่ยงธรรมหรือเที่ยงตรงนั้นยาก แต่ มันปลอดภัยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไว้วางใจพระเจ้า ทางของพระเจ้าอาจไม่สะดวก แต่ปลอดภัย การสารภาพบาป การสำนึกผิด การกลับใจใหม่ คือการเดินทางออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างครับพี่น้อง แต่ว่าเรากลับจากทางนรกไปสู่ทางสวรรค์ เราออกจากทางที่ขรุขระ และไม่ได้อยู่ภายใต้การทรงนำ มาอีกทางหนึ่งก็ขรุขระเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ภายใต้การทรงนำและปลอดภัยในที่สุด พี่น้องจะเลือกอันไหนครับ ไม่มีเข็มทิศไหนนะครับ ที่แม่นยำไปกว่าพระคำของพระเจ้านะครับ แต่ถ้าหากเราไม่ใช้เข็มทิศนั้นก็จะไร้ค่า หากเราไม่เชื่อ มันก็จะไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นพี่น้องครับ พระเยซูเป็นเข็มทิศ พระเยซูเป็นเส้นทาง พระเยซูจะนำเรา พระวจนะเช่นเดียวกันครับ พระวจนะที่มาจากพระเจ้า ก็คือพระเยซู เมื่อพระเยซูตรัส อะไรที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ ก็คือเส้นทางชีวิตที่ตรงครับ ที่เที่ยงธรรมครับ ไม่บิดเบือนครับ และชีวิตก็จะดำเนินไปจนถึงจุดสิ้นสุดในวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นเมื่อใจของเรานะครับ เราเนี่ยต้อง ไม่ละออกจากความเที่ยงธรรม ใครบางคนที่ละใจเขาออกจากความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมยุติธรรม เขาไม่ได้เดินแค่ผิดทางนะครับแต่เดินออกจากพระเจ้าเลย ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต เขาสารภาพว่าหลายครั้งทีเดียวใจของเรานั้นได้หลง หลงแล้วก็ละเลยทางที่ตรง เพราะความอยาก ความกลัว เพราะเหตุตัณหาความดื้อรั้นต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกข้าพงหลาย อาจจะเป็นบางครั้งบางคราว หรืออาจจะเรายังผูกพัน ผูกมัดอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเปิดใจเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้ข้าพหลายเห็นว่า ไม่มีทางใดที่ปลอดภัยนอกจากทางของพระองค์ ขอให้พระวจนะของพระองค์นั้นเป็นเข็มทิศชีวิตของข้าพงหลาย เมื่อข้าพหลายนั้นเผชิญกับความคิดอะไรที่ไม่ถูกต้องการตัดสินใจอะไรที่เป็นของความมืด ขอพระองค์ทรงเป็นความสว่าง ขอพระองค์ทรงนำความคิดของข้าพงหลาย อย่าให้ข้าพหลายหลงไป หากข้าพหลาย บางท่านบางคนหลงไปแล้วก็ขอพระองค์ได้ทรงนำกลับมาด้วยพระคุณและความรักของพระองค์ ขอพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแสงสว่าง นำใจของข้าพหลายทุกวันจนกว่าเราจะเดินครบ จบทางของเรา ในพระประสงค์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
หากว่าวันนั้น ไม่มีพระองค์ ลูกก็คงหลง ไม่มีวันกลับ คงต้องเพลียงพลั้ง และคงทำพลาดเหมือนชีวิตที่ขาดแสงไฟ ลูกขอสรรเสริญ องค์พระเยซู ที่ให้ลูกรู้จากทางเดินใหม่ ที่เปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนหัวใจ ให้ได้เดินอยู่ใน พระองค์ แม้เป็นทางแคบแต่ลูกรู้แล้วก็อุ่นใจ ยากเย็นเท่าไร แต่ลูกรู้ต้องถึงจุดหมาย ตราบใดชีวิตยังมีพระองค์ ต่อให้ต้องล้ม ก็ลุกขึ้นได้ ต่อให้ผิดหวัง หนักสักเท่าไร ลูกก็มั่นใจว่าจะเดินถึง แม้เป็นทางแคบแต่ลูกรู้แล้วก็อุ่นใจ ยากเย็นเท่าไร แต่ลูกรู้ต้องถึงจุดหมาย ตราบใดชีวิต ยังมีพระองค์ ต่อให้ต้องล้ม ก็ลุกขึ้นได้ ต่อให้ผิดหวัง หนักสักเท่าไร ลูกก็มั่นใจว่าจะเดินถึง ต่อให้ผิดหวังเจ็บสักเท่าไร ลูกก็มั่นใจ ในทางพระองค์